สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาทานผัดไทยแคบหมูและชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะฮะ และยังใช้เตาถ่านแบบนี้นะครับ ผัดไทยไร้เสียงนะครับ หรือบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านนะครับ อยู่ตรงอินทามาระ 47 นะครับ มาดูวิธีขั้นตอนการทำเล็กๆ น้อยๆนะครับเขาก็เอาเส้นไปลวกก่อน แล้วก็มาตั้งกระทะใส่กระเทียมเจียวไชโป๊แล้วก็เต้าหู้กุ้งแห้ง เติมซอสมะขามผงปรุงรสพริกป่นนะครับ เลือกระดับได้นะครับ ว่าเอาเผ็ดขนาดไหนนะครับ ถั่ว แล้วก็น้ำตาลทรายหลังจากนั้นเส้นสุกแล้วลงมาคลุกนะฮะในกระทะหอมมากๆนะครับ อยู่ใกล้ๆ แล้วเขาก็เติมไข่ลงไปยีๆนะครับ แล้วไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะฮะผมเรียกว่าแคบหมูแล้วกันเนาะประมาณนี้ไม่ว่ากันนะฮะนี่ฮะลงไปใส่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลุกไปเติมใบกุยช่ายกับถั่วงอกก็เรียบร้อยนะครับ หน้าตาน่ารับประทานนะฮะนี่ได้รางวัลอีกด้วยนะครับร้านนี้นะฮะนี่ อันนี้คือกากหมูเมื่อกี้ถุงละ10 บาทซื้อต่างหากนะครับ หน้าตาน่ารับประทานนะฮะดูกุ้งดิ ตัวใหญ่ด้วยนะ ผมจะบอกว่าร้านเขาทำไมถึงชื่อว่าไร้เสียง คือเจ้าของร้านที่เป็นคนผัดนะครับเขาเป็นผู้พิการนะครับ ไม่สามารถใช้เสียงได้นี่นะฮะแล้วรสชาติคือดี อร่อยเส้นเหนียว เปรี้ยวหวานลองไปดูกันได้แล้วคือกุ้งตัวใหญ่มากๆ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับ หยุดวันอาทิตย์นะฮะนี่ราคาก็ประมาณนี้ขอบคุณครับผม